จะมีหลาย ปลูก อันนี้ต้นอะไรนะผลสุกพุน อันนี้มะนาว มะนาวเออ มะนาวเขาเรียกมะนาวอะไรนะที่ออกตลอดปี อันนี้ อ่ามันเบอรี่ไต้หวันสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ไต้หวันอันนี้มันเบอรี่ ออสดำตุรกี และอันนี้เราเพาะเองนะคะเนี่ยแบล็คเบอรี่เอ้ยงามแล้ว อันนี้ไม่รู้ตอนแรกสั่งพุทราจีนซื้อใน Lazada กลายเป็นพุทราไทยก็ไม่รู้พันธุ์อะไร <laughs> นี่เราได้อันนี้มาค่ะ พุทราจีนแท้พันธุ์ไทเกอร์ทูธนะคะ อืมรับมาได้เดือนหนึ่งแล้วงามสวยมากเลยออกดอกแล้วค่ะ ออกดอกแล้ว ต้นใหญ่เลยแป๊บเดียว แต่เราลดด้วย เอ่ออะไรนะฮอร์โมนปลาทะเลด้วยนะคะนี่ และต้นเนี้ยมานานกว่ามีลูกแล้วค่ะสามลูก พันธุ์ไทเกอร์ทูธเหมือนกัน จะได้กินไหมเนาะ ค่ะแล้วก็มีหลากหลาย แล้วก็มีนี่มะม่วงพันธุ์สารยานี่สวนของแม่ถ้วยฟูค่ะ มันเบอรี่พันธุ์ พันธุ์ไทยนะคะพันธุ์ทางเหนือลูกเล็ก และอันนี้คือตะขบยักษ์ ตะขบยักษ์ไร้หนามไม่ออกลูกเลยมีแต่ใบ งามมาก อันนี้ก็คือ ปุยฝ้าย ปุยฝ้ายอะไรนะ หน่อยหน่าปุยฝ้ายว้ายเจอเพี้ย เจอเพี้ยแป้งแล้วค่ะ นี่นี่เดี๋ยวเราเอามาฉีดเพี้ยแป้งนะคะได้สองต้นงามเลย งามเลยค่ะ แล้วเราก็มีผักกูดนะคะมีใบเตย อันนี้สละเราไม่ค่อยสนใจสละเลยสงสัยจะไม่ได้กินหรอก อันนี้คือผักกูดค่ะท่านผู้ชม เรามีผักกูดนะคะเดี๋ยวไปดู คิดว่าเป็นไอ้นี่นะคะเนี่ย อะไรเนี่ยนะพีชอะ ไม่รู้พีชโดนัทหรือพีชธรรมดา จะรอดูว่ามันใช่ไหม <laughs> อันนี้มะขามเทศมันค่ะไม่เคยออกดอกแล้วเราก็ตัดเรื่อยเพราะว่ามันคงจะไม่ได้กิน อ่าอันนี้คือ นี่ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนโครงนะคะ อันนี้คือ องุ่นนิ้วมือแม่มดนะคะเนี่ย เนี่ยงามเลยฝนตกงามเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนจากตรงนี้มามาให้ซื้อเพิ่งซื้อค้างมา เพราะว่าอันนั้นสงสารเขาเขาไม่มีที่ยึดเหนี่ยวเลยห้อยตรงเทง ค่ะ เดี๋ยวคอยดูนะคะว่าเราจะมีผลผลิตให้เราได้ชิมสักต้นหนึ่งไหม เดี๋ยวจะมาอัปเดตใหม่นะคะ